สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่นะคะ น้องกลูต้านะคะ วันนี้ต้องกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทั้ง สาม ท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ กราบสวัสดีทั้งด้านผู้บริหารทางดีรีสอร์ทนะคะ ที่พักดีต้องดีรีสอร์ทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครัวที่อาหารอร่อยนะคะ ต้องเป็นครัวบ้านทุ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ จะเป็นกนกลายไทยนะคะ ใครที่รอใช้บริการอย่าลืมกนกลายไทยนะคะ
โอ้สุดยอดคะแนนไปเกินครึ่งแล้วครับหมายเลขสี่เนี่ยเดี๋ยวจะถามหน่อยว่าเป็นอะไรกับจ่าโบ้
สวัสดีค่ะ กราบแทบเท้าท่านนายก กราบแทบอกท่านคณะกรรมการ และกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหัวนาที่น่ารักทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าน้องฟุกกี้สุภกรฉลองคุณค่ะ ปัจจุบันน้องฟุกกี้อายุ สิบเก้า ปีกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรีคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาดิจิทัลอาร์ตและการออกแบบ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ น้องฟุกกี้เองเป็นลูกหลานชาวตำบลหัวนาโดยกำเนิด วันนี้ก็เดินทางที่เดียวเที่ยวได้สามอำเภอเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ช่วยฮิว ช่วยดัน ให้สาวน้อยหน้ามน คนหน้าหวาน ประสบการณ์ยังน้อย ขอดอกไม้ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อยกระเทยหน่อยคนนี้สิบ่ลืมบุญคุณพ่อแม่เลยค่ะ ยังไงแล้วนะคะฟุกกี้ก็ยังจะช่วยประชาสัมพันธ์ บอกกล่าวเล่าต่อนะคะ ให้คนมาเที่ยวที่ตำบลเบชี The Chain Anniversary of the Resort Hotel Thank you ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ว้าว
ค่ะ ชื่อน้องนอนไงนะริมโขงนะคะอ่าขอสวัสดีพี่น้องชาวหัวนาทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
นอนหงายค่ะ
โอ้
นาริมโขงค่ะคุณพี่
นาริมโขงด้วย
นาริมโขงค่ะ
ทำไมไม่นอนหงายนะอดีรีสอร์ทเลยล่ะ
ก็ได้ค่ะ
โอ้
อ่าปัจจุบันนี้นะคะก็ทำงานเป็น sex worker นะคะ ก็มีผู้สนับสนุนส่งเข้าประกวดนะคะอ่ากีตาร์โคเซตค่ะ เป็นร้านเสื้อผ้าชั้นนำในเมืองอุบลนะคะอ่าก็วันนี้นะคะหนูก็มาขอฝากเนื้อฝากตัวกับชาวหัวนา หรือพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงอ่าครัวในนายกนาดีนะคะ แล้วกับสถานีขอลงด้วยอ่าอัปราราเพยนะคะชายใดที่ได้กระเทยขอให้เป็นเลิศในปัตตภีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้